แต่คือจากที่เห็นรู้สึกว่าอ่า webmaster อะไรพวกนี้เขาจะระวังระแวงกันมากขึ้นนะครับ
อ๋อ มันต้องระแวงอยู่แล้วก็ไอ้ดราม่าในเว็บมันมันก่อรายได้เว็บผมนะแล้วก็อาจจะมีแบบว่าเสียความน่าเชื่อถือของ webmaster อย่างเช่นพันทิปอ่าอันนี้น่าเสียดาย อันนี้น่าเสียดายอย่างยิ่งคือตอนแรกเราวางแผนกับทางผู้จัดงานบอกว่าเราจะล่อลวง webmaster พันทิปมาด้วยนะครับน่าเสียดายที่มันไม่ตกหลุมพราง ถ้าตกหลุมพรางนี่ผมว่างานนี้อาจจะมันก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรก็แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับก็อย่างเช่น webmaster ที่เสียหมาไปหลายคนก็อย่างเช่นของพันทิป
อืม
หรือว่าของเด็กดีซึ่งพวกนี้มันจะเราจะเอาข้อบกพร่องในการดูแลเว็บ community ของเขาซึ่งปกติเนี่ยเขาอยู่ในเว็บเขามันไม่มีคนวิจารณ์
อืม
พอว่าใครวิจารณ์อ้าวกูก็แบนมึงสิอะไรประมาณนั้นแล้วก็เอาข้อผิดพลาดของเขาเนี่ยมาวิจารณ์ในพื้นที่เราซึ่งมึงทำอะไรไม่ได้ เออ เป็นครับเป็น Open Speech ก็ถ้าคุณเล่นพันทิปมานะสักพักหนึ่งคุณจะรู้ว่าพันทิปไม่เคยมีคำว่า Free Speech ก็คือบางเรื่องในพันทิปไม่สามารถพูดได้อย่างเช่นคุณไม่สามารถวิจารณ์การทำงานของ webmaster หรือแอดมินอย่างตรงไปตรงมา ถ้าสมมติบางคนนี่แค่ไปวิจารณ์เฉยๆวันต่อมาโดนแบนแล้วโดยไม่มีการแจ้งอะไรล่วงหน้าก็มีนะครับ เป็นเรื่องปกติ
แสดงว่าทางนี้แบนโดยมีการแจ้งล่วงหน้า
อ๋อผมก็ถ้าเป็นเว็บผมก็บอกมึงนะมึงโดนแบนนะแล้วก็แบนตรงนั้นเลยนะ
ผมจำได้ว่าจ่าพีชีพอมยิ้มพันทิปครั้งแรกตอน
ผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ผมจำได้ว่าครั้งแรกตอนรัฐประหารเนี่ย
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นรัฐประหารแต่ว่าผมไปแสดงความเห็นเชิงการเมืองแต่ว่าไม่โดนแบนนะโดนแบนชั่วคราวเจ็ดวัน หลังจากนั้นก็กลับมาปกติขณะที่คนอื่นที่พูดเหมือนกับผมเป๊ะๆเลยโดนแบนถาวรไปเยอะเลย ผมก็เลยสงสัยเอ๊ะการทำงานมาที่มันมีมาตรฐานตรงไหนวะเนี่ยทำไมอย่างผมโดนแบนแค่เจ็ดวันตอนนั้นเมื่อหลายปีก่อนตอนที่รัฐประหารครั้งแรก นะครับแต่ละก็พอมาเจอครั้งนี้ก็เออรู้ซึ้งมากผมแค่ไม่ได้ไปพูดอะไรเลยนะแค่ไปโพสเฉยๆบอกนี่มีงานสัมมนาเอ้ยไม่ใช่มีแบบไปโพสการ์ตูนเวิร์ไวเว็บตันที่จัดกิจกรรมในเว็บพันทิปเนี่ยเอ้ยในเว็บดราม่าก็ไปโพสบอกว่าเออคุณลงได้เลยไม่มีปัญหาแม่งแบนผมหน้าตาเฉยเลย ประมาณนั้น <laughs>
ทีนี้กลับมาถามอาจารย์บ้างนะครับ ก็คือเราพูดกันถึงเรื่องอ่า community ออนไลน์กันแล้ว ทีนี้ผมอยากจะถามว่าการมี community ออนไลน์ครับ มันมีพลังถึงขนาดที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมในโลกออฟไลน์ขนาดไหนครับอาจารย์
จริงจริงๆน่าจะถามจากทาง จ่าด้วยนะคะ
อืม
ว่าสิ่งที่ลงไปเนี่ยเพราะตะกี้เราคุยกันก่อนหน้าที่จะเข้ารายการจริงๆเนี่ยเห็นบอกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นการเมือง
ครับ
และครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมบันเทิงหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะอันนั้นน่าจะดูว่ามันมีอิทธิพล มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ก็
เหมือนมัน ร้อนๆ
ครับก็โซเชียลเน็ตเวิร์กกับอินเทอร์เน็ตปัจจุบันนี่มีอิทธิพลกับการเมืองมาก ถ้าเราดูข่าวการเมืองล่าสุดนี่อย่างที่อียิปต์หรือว่าที่ที่ไหนเยเมนใช่ไหมที่เขากำลังประท้วงกันอยู่ก็ได้รับอิทธิพลส่วนหนึ่งจากโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีบทบาทฐานะในการปลุกระดมแล้วก็เผยแพร่ข้อมูล
ใช่ค่ะ
เพื่อให้ประชาชนออกมาต่อต้านผู้นำของเรานี่จริงๆเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยตอนเสื้อแดงชุมนุมครั้งก่อนแล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลการนัดหมายกันหรือรายงานข่าวกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่สองปีก่อนตอนที่เริ่มตั้ง ผมเริ่มตั้งเว็บดราม่าใหม่ๆเนี่ยมันมีจุดที่ว่าเริ่มแสดงให้เห็นว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กมีพลังมากแค่ไหน อย่างกรณีที่เด่นชัดคือกรณีของนาธานนะครับ นาธานนี่เริ่มจากจุดเล็กๆ เริ่มจากเขาไปออกรายการทีวี บอกว่าโอ้เขาไปเล่นหนังที่ต่างประเทศนะกำลังจะโกอินเตอร์รายได้เป็นร้อยล้าน ตอนแรกคนในพันทิปก็ชื่นชมเขา หลังจากนั้นก็เริ่มเอ๊ะไอ้นี่มันแปลกๆว่ะคริสติน่าริชชี่กับไอ้บรูซวิลลิสไม่เคยมีหนังเรื่องนี้ ในตารางที่เขากำลังจะจ่อคิวแสดงอยู่นี่นา คนก็เริ่มไปค้นหาข้อมูลกันจนกระทั่งนำไปสู่การแฉนาธานในปัจจุบัน ซึ่งก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวในเว็บพันทิปมากมายนะครับจนกระทั่งมีการแฉออกมาอย่างนี้ ก็ตอนนั้นผมเริ่มเล็งเห็นว่า กระแสของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีพลังมาก
ค่ะ
พอสมควรเลย
คือคือ keyword ที่สำคัญเนี่ยเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ฟังกันเนี่ยคือทำไมเว็บนี้ได้รับความนิยมเราก็บอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้เซ็นเซอร์มากเกินไปหรือว่าเราปล่อยพื้นที่ให้มีความเขาเรียกว่ามีอิสระมี free speech ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจาก concept เดียวกันคือพื้นที่ตรงไหนก็ตามที่มันมีความเป็นประชาธิปไตยแล้วมันส่งเสริมสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของคนนะคะมันก็จะได้รับความนิยมแล้วโดยเฉพาะว่าในประเทศที่มันมีการเซ็นเซอร์เยอะหรือว่าประเทศที่มีลักษณะของเผด็จการเนี่ยพื้นที่ที่เป็นที่ที่สามารถแสดงความคิดเห็นหรือมีเสรีภาพเนี่ยก็จะได้รับความการยอมรับเป็นธรรมดาใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยมันมีคำคำหนึ่งนะคะของจอร์จ ออร์เวลซึ่งเขาเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเรื่อง The Animal Farm ไม่รู้พวกเราเคยได้ยินไหมคือจอร์จ ออร์เวลเนี่ยจริงๆเขามีแนวคิดของแนวสังคมนิยมนะคะแนวทอสกี้หรือเรียกว่าทอสกิสเนี่ย คือเขา สิ่งที่เขาแต่งออกมาในใน The Animal Farm ก็เป็นดราม่าชนิดหนึ่งถ้าในความหมายของดราม่าที่หมายถึงการตกแต่งการสร้างการเสแสร้งการเสริมหรือการพยายามทำให้เอาความจริงมานำเสนอเนี่ยในลักษณะที่มีการเสียดสีทิ่มแทงนะคะเพิ่มเติมเข้าไปเพราะฉะนั้นจอร์จ ออร์เวลเนี่ย เวลาที่เขาเขียนเรื่อง The Animal Farm เนี่ยเขากำลังสะท้อนสังคมของรัสเซียในยุคนั้นว่ามันไม่ได้เป็นสังคมนิยมจริงมันเป็นการหลอกลวงยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เล่าออกมาในเรื่องการเมืองของสัตว์ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดว่าเมื่อความจริงปรากฏการปฏิวัติก็จะเกิดขึ้น นะคะตอนนี้เนี่ยคำนี้มันกลายเป็นสิ่งที่สะท้อนไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเมื่อความจริงปรากฏ การปฏิวัติก็จะเริ่มต้นหรือจะเกิดขึ้นซึ่งมันเกิดขึ้นจริงแล้วก็ที่บอกว่า มันมีผลสะเทือนยังไงนะกับการใช้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าสื่อสมัยใหม่เนี่ยคือมันต้องย้อนกลับไปถึงสมัยที่มีการต่อต้านเขาเรียกว่า global การต่อต้าน globalization ของ Seattle นะคะคือเยาวชนในอเมริกาเนี่ยเขาติดต่อกันทางอะไรเขาใช้ เอส เอ็ม เอส เขานัดชุมนุมกันเพื่อต่อต้าน นะคะ การครอบครองโลกการสร้างจักรวรรดินิยมหรือว่าต่อต้านการค้าเสรีแบบที่อเมริกาทำที่เขาเรียก neoliberalism และอันนี้เนี่ยมันสะท้อนกลับเข้ามาในประเทศต่างๆแล้วมีการต่อต้านสงครามด้วยก็คือสงครามรุกรานที่อเมริกาทำหลังจากเกิดเหตุการณ์ในวันวัน ใช่ไหมคะการไปรุกรานในอิรักไปถล่มไปไปฆ่าไปจับผู้นำเขาแล้วก็โฆษณาด้านเดียวเพราะฉะนั้นไอ้สื่อที่เป็นสื่อทางเลือกหรือสื่อนอกกระแสเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้ใช้แค่บนออนไลน์บนคอมพิวเตอร์แต่ว่าพวก เอส เอ็ม เอส หรืออะไรทุกอย่างเนี้ยค่ะมันกลายเป็นที่ที่จะฟ้องนะฟ้องความจริงหรือใช้เป็นที่ที่ไม่ใช่แค่การสื่อสารเท่านั้น แล้วในไทยที่บอกอ่ะมันก็ไม่ได้เพิ่งเริ่มต้นมันก็หลายยุคหลายสมัยมาแล้วนะคะที่เราใช้สื่อเหล่านี้แต่ที่มันมาบูมมากๆเนี่ยเพราะว่า อิทธิพลหรือพลังของสื่อที่ใช้อย่างเช่นหนูหลิงเนี่ยค่ะหนูหลิงก็จะเป็นคนที่มี creativity สูงใช่ไหมแกพยายามสร้างแกนนอนคือเกิดจากการไปนอนตายก่อน นอนตายมากๆก็เลยสร้างแกนนอนใช่ไหมคะว่าจะทำกิจกรรมอะไรกันแล้วยังใช้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า flash mob นะคะเรามีตัวอย่างของ flash mob ในต่างประเทศมากมายก็คือการนัดกัน นัดกันผ่านสื่อเนี่ยค่ะแล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งมันมีผลมาก บางบางครั้งเนี่ยการใช้แค่ Facebook เนี่ยสามารถทำให้เกิดวันอะไรวันหนึ่งที่ทั่วทั้งประเทศเคลื่อนไหวร่วมกันก็มี นะคะบางประเทศที่เขาบอกว่าเขาจัดเป็นวัน Clean Day อย่างเงี้ยคือเกิดจากไอเดียของเด็กอายุแค่ สิบหก สิบเจ็ด ปีอย่างเงี้ยอยากจะสร้าง Clean Day ขึ้นมาแล้วก็ส่งต่อกันเป็นลูกโซ่อย่างรวดเร็ว ไอ้พวก Twitter แล้วก็ retweet กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะหรือว่าที่บอกว่าผ่าน Facebook ผ่านเว็บไซต์ผ่านเอ่อ community ต่างๆเนี่ยมันก็เกิดเป็นพลังขึ้นมาก็คือกระแสของการสื่อสารนั่นเองแต่ว่าสื่อสารให้มีจุดประสงค์อันหนึ่งอันเดียวกันนะคะวันนัดวันเดียวกันหรือทำกิจกรรมร่วมกันมันก็เกิดขึ้นค่ะ
ทีนี้กลับมาที่จ่านะครับ ก็คือจากที่จ่าเขียนดราม่ามาหลายดราม่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
จ่าคิดว่าแบบ ไอการตามเสพดราม่านี่มันเป็นลักษณะนิสัยของคนไทยหรือเปล่าครับ
โอ้ชัดเจนมากคนไทยนี่ชอบดราม่าเข้าเส้นเลือดแล้วก็ไม่งั้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะขายดีที่สุดในประเทศไทยเลย เพราะว่าเราชอบดูเรื่องชาวบ้านตีกันชอบดูคอนฟ lict ชอบดูความขัดแย้งเป็นปกติเป็นกิจวัตรของเราอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะปฏิเสธยังไงก็ตามเถอะ
ทีนี้พอดูดราม่าครับอ่า จากที่ผมนั่งอ่านดูผมพบว่ามันจะมีโครงสร้างอยู่ประมาณสามสี่แบบ
นะฮะ
ก็จะมีสไตล์
ไม่ไม่ได้ยิน ไม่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 ออกไม่ไม่ออก
อ๋อครับ อ่าคือจ๋าไม่เบื่อเหรอครับเวลาเขียนดราม่าแล้วแบบ
เบื่อตายอยู่แล้วเนี่ย เออ เนื้อหามันซ้ำซากนะเพราะว่าแต่ว่าบางทีมันจะมีประเด็นแปลกๆอะไรพวกนั้นมาหรือว่ามีข้อมูลที่ว่าใหม่ๆมีเกร็ดความรู้อะไรพวกนั้นผมก็เอามานำเสนอแทรกไปแต่ว่าคอนเซ็ปต์มันก็คล้ายๆกันนะส่วนมากก็เป็นเรื่องของอีโก้คนมากกว่าก็คือแบบพอความคิดเราไม่ตรงกันแทนที่จะหันหน้ามาคุยกันหรือว่าแก้ไขความขัดแย้งเนี่ยมันก็บอกเฮ้ยกูถูกมึงอะผิดแล้วก็อีกฝ่ายนึงก็คิดเหมือนกันแล้วมันจะจบได้ยังไง ถ้าสมมุติว่าแต่ละฝ่ายก็ต่างคิดว่าตัวเองถูกสุดๆก็เป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกับ ความขัดแย้งของสองสี ในปัจจุบันนี้
อืม ครับ
อืม
งั้นก็ กลับมาที่อาจารย์เลยแล้วกัน
ค่ะมีมีความเห็นต่างได้นะคะ คือคืออย่างที่บอกว่าเอ๊ะมันอยู่ในนิสัยคนไทยหรือเปล่าดราม่าเนี่ยที่ในความหมายของคำว่าชอบดูคนเขาทะเลาะกันขัดแย้งกันอย่างเงี้ยค่ะ เออ พี่จะคิดต่าง
อืม
เพราะมองว่ามันอยู่ที่บริบทของสังคมมากกว่า มันจะมีอยู่สองทฤษฎีที่เราใช้อธิบายนะคะว่าทำไมคนชอบที่จะแบบ เอ่อมองความขัดแย้งของผู้อื่นหรือหรือพยายามจะไปล้วงเขาเรียกอะไรอะ เรื่องลึกๆของคนอื่นใช่ไหมอยากรู้อยากรู้เรื่องชาวบ้านอะไรประมาณนี้หรือเป็นไทยมุงใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วเราจะประเมินว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นกับลักษณะนิสัย และเป็นนิสัยประจำแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ คือในความคิดของของพี่เนี่ยคิดว่าทุกสิ่งเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก ยีนสายเลือด
อืม
มันเกิดจากการอบรมบ่มเพาะ
อืม
แล้วการอบรมบ่มเพาะเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมของฝ่ายประชาชนด้วย บางอย่างเป็นบางอย่างไม่ใช่ แล้วก็ทฤษฎีที่อธิบายเรื่องนี้ได้มีสองเรื่อง เรื่องของทฤษฎีของกัมชี่ รู้จักใช่ไหมคะไม่ใช่กัมขี้นะคะ กัมชี่เนี่ยอันโตนิโยกัมชี่เนี่ยเขาอธิบายในแง่ของความคิดทางชนชั้น
อันนี้
ที่มองว่าชนชั้นไหนคิดอย่างไรเนี่ยเพราะสภาพแวดล้อมของแต่แต่ละชนชั้นนั้นๆใช่ไหมคะ
อืม
บางกระแสเนี่ยมันเป็นความคิดของชนชั้นปกครองเนี่ยที่ป้อนให้เราให้เป็น
อืม
เพื่อจะได้ปกครองเราได้ง่ายหรือให้เราหมกมุ่นอย่างเช่นในในอินเดียเนี่ยทำไมมีหนังบอลิวูดเยอะแล้วคนมีความสุขกับการดูหนังแต่ว่าไม่ไม่ได้คิดเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเพราะมัวแต่ หลงไหลได้ปลื้มไปกับภาพยนตร์เหล่านั้นนะ
อืม
คือเขาทำเฉพาะภาพยนตร์นี้ออกมาเห็นบอกว่าวันหนึ่งเป็นร้อยเรื่องเพราะทั้งปีนี้เป็นพันๆเรื่องใช่ไหมคะ เป็นการกล่อมเกลาหรือทำให้คนของเขาเนี่ยลืมชีวิตจริงที่มีความยากลำบากมีช่องว่างระหว่างชนชั้นใช่ไหมคะ หรือว่าของอิตาลีก็เหมือนกัน หรือของอังกฤษก็ดีเนี่ยเรื่องเอ่อพนันบอลเรื่องการดูบอลติดบอลเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาเป็นไปเองหรือเป็นนิสัยบอกโอ๊ยเพราะว่าเขาชอบการพนันแต่มันกลายเป็นว่าสภาพสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจหรือวัฒนธรรมที่ชนชั้นปกครองเนี่ย ทำให้เขาเป็นนะคะเพราะเพราะในในแนวคิดของพี่เนี่ยพี่ไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องคำว่านิสัย
อืม
แต่เชื่อว่ามันเป็นความพยายามที่จะหล่อหลอมหรือถ่ายทอดให้เราเป็น แต่มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่เขาเรียกว่าทฤษฎีความแปลกแยก เราเคยได้ยินใช่ไหมคะ ความแปลกแยกก็คือความคิดที่เราเนี่ยมักจะรู้สึกว่าไม่อยากทำในสิ่งที่เราเป็นอยู่ หรือว่าความคิดที่ขัดแย้งกับสิ่งที่ดำรงอยู่ทำให้เราเกิดรู้สึกความแปลกแยกนะคะ หรือ alienation อย่างทำไมต้องใส่หน้ากากนี้ก็เป็นเอเลี่ยนชนิดหนึ่ง